ฮัลโหล วันนี้ส่งพี่ต้าไปไปไหนครับ
ไปเล่นบาส
ไปเล่นบาส วันนี้แข่งบาส แมตช์แรกของพี่ต้าด้วย เป็นไงฮะ
แต่นี่ไม่ได้แข่งจริงสักหน่อยนี่เป็นแค่เล่น
อันนี้เป็นแมตช์เขาเรียกว่าอุ่นเครื่องใช่ปะ เขาบอกว่าแมตช์วันนี้เป็นแมตช์อุ่นเครื่อง เร็วๆนี้จะแข่งจริง
นี่ต้าขอมาเฟืองออกเลย
วันนี้แข่งเป็นแข่งยังไงลูก
I don't know.
สามต่อสามเหรอ
Yeah.
สามต่อสามคืออะไรเอ่ย
Yeah. I don't know.
คือยังไง
I don't know. I don't know.
แล้วก็ตอนนี้เราก็คือเป็นหวัดกันทั้งบ้านเลยเนี่ย ไปดูพี่ต้าแข่งบาสกัน วันนี้จะเป็นยังไง ถึงสนามแล้วครับ พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อม
Ready?
No.
ชิลินโทรมา ชิลินจะโทรมาเชียร์พี่ต้าแน่ๆ เดี๋ยวนะหนูอยากดูพี่ต้าใช่ไหมอ่ะพี่ต้ากำลังจะแข่งแล้วค่ะ สุดยอดเมื่อกี้ชิต้ายิงเข้าสองลูกอ่ะ มามีถ่ายกล้องนี้ไม่ทัน ถ่ายมือถือได้ ถ่ายได้หนึ่งลูก อีกลูกหนึ่งถ่ายไม่ทันจ้า โอ้ยตัวเล็กสุดในสนามแต่ยิงเข้าไปแล้วสองลูกนะครับ ภูมิใจครับ แข่งไปหกแมตช์ชนะสามแพ้สามสุดยอด แม่กรี๊ดแบบกรี๊ดดังมาก แมตช์นี้ถือว่าแบบเป็นแมตช์อุ่นเครื่องสำหรับชิต้า คือต้าสิบขวบ แต่ว่าวันนี้ที่แข่งอ่ะ แข่งรุ่น ยู สิบสาม แข่งกับพี่ๆตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ให้ได้เจอสนามจริงเนาะ เพราะเขายังไม่เคยเจอสนามจริงแบบจริงๆเลย แล้วเดี๋ยวจะมี plan ไปแข่งแมตช์ใหญ่ ก็เลยลองซ้อมๆดูก่อน น้องสิบ สิบเอ็ดขวบจ้า แต่ว่าได้แข่งกับพี่ๆตัวใหญ่ๆอ่ะ บอกแล้วว่าให้กินเยอะๆ มามีบอกว่าต้องกลับไปขุนต้า ให้ตัวสูงๆตัวใหญ่ๆ กินเยอะๆ เวลาแข่งกับพี่ๆตัวใหญ่ๆ แล้วจะได้แบบมีแรง มีแรงชูดลูก เมื่อกี้ตอนที่ต้ายิงเข้าลูกสุดท้ายมามีถ่ายไม่ทันมันคือเป็นยังไงนะลูก
ตอนแรกใช่ไหมมันเสมอใช่ไหม
อ่าเกมมันเสมออยู่ใช่
แล้ว
ตอนแรกคือเข้าไปแล้วลูกหนึ่ง และเกมมันเสมออยู่ แล้วพอต้ายิงเข้าลูกนั้นที่มามีถ่ายไม่ทัน
เป็นลูกเออมันแบบเกมเหลือแบบสองใช่ไหมแล้วพอยิงมันแบบเกมมันก็แบบชนะ ก็ตอนแรกมันเสมอใช่ไหมยิงเข้าแล้วก็มันก็
ใช่ปะแล้วมามีถ่ายตอนยิงเข้าไม่ทันแต่ถ่ายตอนที่แบบทุกคนเฮ้แล้วพี่ๆเขามาจับมือชิต้าทันอ่ะ วันนี้ได้ประสบการณ์เยอะเลยใช่ไหมครับลูก มาแข่งรอบแรก
จะได้แข่งกับยูสิบห้า
ยู สิบห้าพี่ตัวใหญ่มาก
จริงได้ยูสิบนะ
ใช่ไหม แล้วก็แข่งกับรุ่นใหญ่นะ แมตช์หน้านี่แมตช์จริงแล้วนะ อันนี้โค้ชบอกว่าแมตช์อุ่นเครื่องก็เลยแบบ อ่ามาลองเล่นดู กินไอติมแล้วกลับบ้านกินข้าวเติมพลังเยอะๆนะคะ
เย้
<laughs>
เกม Bye bye
<laughs>
bye bye.
โอเค
แข่งที่ที่เท่าไหร่ครับ
ฮะ
รอนานไหม สามชั่วโมงเหรอ
Oh my god. Oh my god.
วันก่อนก็คือแข่งรอบคัดเลือกไปใช่ไหมวันนั้นคือลูกมาตั้งแต่หกโมงครึ่งเจ็ดโมงกว่าจะได้แข่งคือกี่โมงอะ เที่ยงกว่าใช่ปะเออวันนั้นแม่ไม่ได้มาคือฉันก็รอดูอยู่ไต้หวันก็อยู่ไต้หวันอยากจะดูลูกว่าแบบลูกแข่งเป็นไงคอยดูไลฟ์จากครูบอกว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์จ้ะแม่ก็ต้องแบบนั่งส่องไลฟ์แบบรอตั้งแต่เช้าคือแบบกว่าจะแข่งอะนักกีฬาคือเขาต้องแบบอึดประมาณนี้เลยแต่มาแต่เช้าคือน้องก็ซ้อมค่ะซ้อมตั้งแต่เช้าเลยเล่นไม่หยุดค่ะเขาชอบมากจริงอะคือรู้เลยว่าคือทางที่นางชอบแล้วแหละชิต้าแล้วก็วันนี้ก็คือการแข่งรอบชิงชนะเลิศคือวันนั้นแม่ก็ลุ้นนะว่าจะเข้ารอบไหมเพราะนี่คือเป็นการแข่งครั้งแรกของต้าเนาะแล้วเอาจริงๆอ่ะต้าก็ค่อนข้างแบบตัวเล็กแหละเพราะเขาอายุปีนี้จะย่างสิบเอ็ดแล้วเขาก็แข่งรุ่น ยู สิบสาม ซึ่ง ยู สิบสาม พี่ๆโตเต็มรุ่นอ่ะอันเนี้ยโค้ชก็บอกว่าเก็บประสบการณ์ไปครับเดี๋ยวพอสิบสามเมื่อไหร่เดี๋ยวตัวตึงแน่นอน <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เหมือนแบบอ่ะเขาได้ฝึก skill ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพอเขาเต็ม ยู สิบสาม ยังเล่นในรุ่นนี้ได้อีกตั้ง สองสาม ปีเนี่ยจนกว่าจะสิบสามก็อ่ะแข่งไปเก็บประสบการณ์ไปอย่างรอบก่อนที่แม่ไปดูมันเป็นรอบอุ่นเครื่องใช่ไหมก็แบบก็คนเยอะแล้วนะแล้วพอมาสนามจริงอย่างเงี้ยถือว่าสนามใหญ่แล้วก็แบบรอบชิงแชมป์ชนะเลิศอะตอนเนี้ยก็คือเหลือสี่ทีมวันนั้นที่แข่งกันไปก็คือเป็นรอบคัดเลือกตอนนี้สี่ทีมเนี้ยต้องชิงกันว่าใครจะได้ที่สามที่สองที่หนึ่งอะไรเงี้ยวันนี้คือลุ้นกันมันแน่นอน
ยังไม่ได้กินข้าวเหรอมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนชิต้ากินข้าวหรือยังวันเนี้ย
แล้ว
กินแล้วใช่ไหมครับคุณแม่
ตอนเช้า
กินเป็นซุปเป็นซุปข้าวค่ะ
กินหรือยัง เออมันจะมีแรงได้ไงเนี่ยเออดูดิ
เตรียมมาให้เพียบเลยสวัสดีครับจริงเล่นอย่างเดียวเลยไม่ยอมหยุดเล่นเลยอ่ะโค้ชบอกว่า
กินอย่างเดียวเลย นี่แหละครับวัยเนี้ยไม่กินหรอกเล่นอย่างเดียวครับ
เล่นอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ที่สามก็ที่หนึ่ง เออก็คือได้ได้น่าจะได้ถ้วยแน่ๆแต่ว่า ไม่รู้ว่าสามหรือหนึ่งนั่นแหละ เออแต่เช้านี้ต้าซ้อมแบบซ้อมสุดๆ
ได้เหรอ พี่ต้ากินไก่ไหมกินไก่ไหม
กินไก่ไหมลูก
มีไก่เอาไหม
มาลงมา ต้าครับ อ่ะ อีตันชิต้าเติมพลังนั่งด้วยกันนี่ เดี๋ยวแม่ป้อน นั่ง ไม่เป็นไร นั่งกินเองเนาะ อ่ะน้องต้าถือ ถือน้องไก่อ้ำ อ้ำก่อน อ้ำก่อน แม่ก็อยากโดบนักกีฬา นักกีฬาก็บอกยังก่อนยังก่อน ไปแล้วหนึ่งเกม แต่เกมเมื่อกี้แพ้ ตอนนี้ก็คือเริ่มกดดันเนาะ แต่เห็นเขาสู้มากเลยอะเวลาเขาสู้เขาวิ่งเขาแบบคือโดน attack อะไรก็ไม่เจ็บเนาะ เล่นบาสคือแบบสู้จริง ตั้งแต่เช้ามาพี่เขายังไม่หยุดเล่นเลยอะไม่ได้แข่งเขาก็ซ้อมเขาก็เล่นคือเขาชอบจริงๆอะเนาะคือเวลาเขาทำอะไรที่เขาชอบเขาจะทำมันได้ดีจริงๆนะต้าคือชอบมากเลยแม่ดูทรงแล้วแม่รู้แล้วว่าแบบเนี่ยแหละคือสิ่งที่นางชอบเล่นตลอด แต่ว่าต้องซ้อมเยอะๆพ่อดูพ่อบอกว่าโอ๊ยยังต้องซ้อมอีกเยอะๆมากๆเลย คือถ้าจะแบบเล่นแล้วเก่งจะเป็นนักกีฬาแข่งขนาดเนี้ยเนาะต้องซ้อมหนักๆตอนนี้เขาต้องซ้อมๆเดี๋ยวเขาจะแข่งอีกหนึ่งแมตช์ How is the game? Almost แล้วอะเมื่อกี้ เกือบยิงเข้าแล้วอะ สนุกไหมลูก Enjoy เนาะ ข้าวก็ไม่กินค่ะ ไปละ คือชอบจริงๆล่ะ ลูกสี่คนก็สี่แบบจริงๆนะ แต่ละคนคือชอบไม่เหมือนกัน แต่ต้าก็คือมาทางสายกีฬาเนี่ยแหละ บาสเกตบอลเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่เขาชอบมาก คือเล่นทีไรแบบเนี่ยสู้สู้ไม่ถอย คือขอให้ลูกสู้ไม่ถอยแบบนี้ต่อไปมามีก็พร้อมจะ support เหมือนเป็นสตาร์ทอัพอะเนาะ เป็นจุดเริ่มต้นของเขา ตอนนี้ก็ถือว่ายังเด็กอยู่ยังซ้อมไปได้อีกเยอะ แต่แม้ว่าต้ามาวันนี้คือแบบได้ประสบการณ์เยอะมาก ได้เห็นพี่ๆที่เล่นเก่งอ่ะ มันก็เป็นแบบเป็น inspiration ของเขาด้วยอะเป็นแรงบันดาลใจนี่วิ่งไปละจะไปเชียร์ทีมพี่ เห็นพี่เล่นเก่งเห็นบรรยากาศแบบนี้มันแบบขนลุกนะเรามาเชียร์ยังขนลุกเลยเนาะนี่ก็เป็นแบบกีฬาเยาวชนแหละอีกหน่อยเขาก็จะเติบโตกันไปได้มีน้ำใจนักกีฬาอ่ารู้แพ้รู้ชนะให้อภัยกันพอเขาแข่งกันเสร็จเขากอดกันอะไรเงี้ยเห็นแล้วน่ารักเนาะเด็กๆจับมือกันกอดกันอะไรเงี้ยคือเออได้ฝึกได้ฝึกการเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยใครจะแพ้จะชนะก็ไม่เป็นไรเนาะมันคือกีฬาอะไรเงี้ย ดีเลยฝึกลูกไปเรื่อยๆก็สู้ต่อไปนะครับส่งพลังใจให้ชิต้ากดไลค์ให้ชิต้าด้วยนะ <laughs> บาย เสื้อนักกีฬา ฉันเป็น เอฟ ซี เขา <laughs> ดมเสื้อลูกแล้วดึงไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะหอมนะเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเกิดนั่นจะให้เซ็นลายเซ็นให้แม่ด้วยนะ <laughs> แม่เก็บไว้เองค่อนข้างรักลูกแล้วหนึ่งแต่เห็นเด็กๆแต่ละคนเขาเล่นกันเก่งมากเห็นพี่ๆเล่นกันแล้วคือแบบอุ้ยสุดพลังอ่ะกันกันแบบฉันกลัวเจ็บแทนอ่ะแม่กลัวเจ็บอ่ะแต่เด็กๆคือเก่งมากลูกๆหลานๆคือแบบสุดยอดเดี๋ยวเราก็จะให้กำลังใจ